มา มาเบิ่งสวนมะระน้อยๆของ Jiab เด้อจ้า อยู่สวีเดน มักกินก็มักปลูกเลยเนาะ นี่ออกมา พี่ ใบก็หลายหลาย ดอกก็กำลังออก อันนี้ อันนี้ หน่วยใหญ่แล้ว อีกจักหน่อยก็ได้เด็ดไปกินแล้ว พุ่นดกคัก อันนี้ก็อีกลูกหนึ่ง ป๊าด มันกำลังแข่งกันออกตัวนี้ นี่ก็อีกช่อหนึ่ง โอ้ย ดกอยู่เด้อนี่เด้อ ปีนี้แดดบ่ค่อยดี พี่เฮ็ดค้างขึ้น สิบแปดกระถาง ปีหน้าสิปลูกหลายๆ พุ่นยอด อ่า สุดยอด นี่ อีกหน่วยหนึ่ง กำลังใหญ่ นี่ อันนี้ โอ้ นี่นี่มาหลบอยู่นี่ นี่อีกหน่วยหนึ่ง พากันแข่งกันออก ดอกหน่วยนี้กำลังใหญ่ โอ้ บ่ธรรมดา บ่ธรรมดา อ่า บักแตงก็ใหญ่แล้วตัวนี้ พี่ พี่ โอ้โอ้โอ้ สิได้เด็ดกินละ ให้สิเฒ่าก่อน โอ้ มื้อนี้ปลูก ปีนี้ปลูกหยังก็ขึ้นงามตัวนี้ อันนี้บักแตงเมืองไทยเฮา นี่ อ้า ตื่นมาก็บ่มีหยังดอก หาส่องสวนเจ้าของ ปลูกอยู่ในบ้าน เฮ็ดข้างขึ้น นี่เฮ็ดข้างขึ้นให้นาง อันนี้ข้างบักแตง อันนี้ข้างมะระ ฝั่งนี้บ่ค่อยโดนแดดเท่าใด แต่กะ แต่กะมีหน่วยอยู่เด้อนี่ นี่ นี่นี่นี่หน่วย นี่ ฮาด ข่อยคือจั่งมาภูมิใจแท้ล่ะ อยู่เมืองนอกข่อยก็ปลูกมะระขึ้นเด้อ มะระจีน นี่ก็อีกหน่วยหนึ่ง อ่า เบิ่งภาพรวมเด้อนี่ ปลูกในกระถางก็ขึ้นเด้อ ดูแลบำรุงดีๆ ปุ๋ยอินทรีย์เฮานี่ล่ะเฮ็ดขึ้นเอง ในคลิป YouTube ก็มีให้เบิ่งอยู่ ปุ๋ยเฮ็ดจั่งใด พากันไปศึกษาเบิ่งเด้อ ผู้ใดมักกินมักปลูกแบบใดก็ปลูกไป โอ้ มีความสุขเด้ มีความสุขเด้ ได้เห็นมันใหญ่ อีกจักหน่อย อีกจักสองอาทิตย์ก็สิได้เก็บกินละ